Hello, hello. Okay. Hi guys, welcome to English with Mai, and today you guys are with me. I am KruMai. สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั้นเรียน English Class with K'Mai นะคะอ่ะไปดูกันว่าวันนี้ครูไหมจะพาทำอะไร ใช่แล้วครูจะพาไปดูเทคนิคการจำ tense ไปจนตายเลยนะคะ tense เนี่ย ปกติแล้วมันมีทั้งหมด 24 tense ใช่ไหมคะ แบ่งออกเป็น active tense นะคะ active tense แบบนึงนะ <laughs> ลายมือสวยเหมือนคนเลย active tenses นะคะ ทั้งหมด 12 tense และ passive นะคะ passive tenses ทั้งหมด 12 tense โอเคเนาะ รวมกันเป็นกี่ tense คะทุกคน อ่ะ ตอบค่ะ ตอบ one two go รวมกันเป็นทั้งหมด 24 tense นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะโฟกัสกันที่ไอ้เจ้าตัวของ active tense ทั้งหมด 12 tense นะคะ ซึ่ง 12 เนี่ยได้มาจากอะไร ได้มาจาก 3 ช่วงเวลานะคะ มาคูณกับ 4 conditions หรือ 4 เงื่อนไขนั่นเองค่ะ เทคนิคจำ tense จนตาย ไปดูกันค่ะ โอเค เลข 3 เนี่ย มันก็มีความหมายของมันนะคะทุกคน 3 นะ หมายถึงอะไรคะทุกคน time นั่นเอง time time ในภาษาอังกฤษนะคะ จะออกเสียงยาวนะคะ time time แปลว่าเวลาในภาษาไทยค่ะ เวลา ส่วน C เนี่ยเขาก็มีความหมายค่ะ C หมายถึง 4 condition 4 conditions นะคะ conditions conditions นะคะ conditions แปลว่าเงื่อนอะไรคะทุกคน เงื่อนไข the skate เงื่อนไขค่ะ โอเค เราจะมาดูกันที่เวลานะคะ ใน 3 ช่วงเวลาด้วยกัน ได้แก่ 1 present นะคะ present คือปัจอะไรคะ ปัจจุบันนั่นเองค่ะ past ล่ะ past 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 นะคะ เป็นเรื่องของอะไรคะทุกคน อดีต โอเค เวลาช่วงที่ 3 คือ feel อะไรคะ future ซึ่งแปลว่า อนาคตนั่นเองค่ะ อนาคตอ่ะเรามาทวนกันนะคะ โอเค 3 ช่วงเวลาแบ่งออกเป็นดังนี้ 1 คือ present แปลว่าปัจจุบัน 2 คือ past past แปลว่าอะไรคะ อดีต 3 future future แปลว่าอะไรคะ อนาคตนั่นเอง อดีตนะคะ ปัจจุบันแล้วก็อนาคตอ่ะไปดูในส่วนของ 4 conditions หรือ 4 เงื่อนไขกันค่ะ โอเค เงื่อนไขแรกนะคะทุกคนคืออะไร คือ simple tense นั้นจะต้องเป็น tense ที่ธรรมดานะ ธรรมดา โอเค 2 continuous นะคะ continuous รากศัพท์ของคำว่า continue นะคะ continue แปลว่า ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้น tense นั้นจะต้องมีความต่อเนื่องนะคะ มีความต่อเนื่อง เงื่อนไขข้อที่ 3 ก็คือ tense นั้นจะต้องมีความสมบูรณ์แบบ เธอจะต้องสมบูรณ์นะคะ สมบูรณ์ โอเค เงื่อนไขข้อที่ 4 คือ perfect continuous นะคะ perfect continuous ก็คือเป็นการรวมกันระหว่าง tense ที่เงื่อนไขที่ 3 กับเงื่อนไขที่ 2 นะคะ กลายเป็น perfect continuous นะคะ ก็คือ ต้องมีความสมบูรณ์และ tense นั้นจะต้องมีความต่อเนื่องนั่นเองค่ะ อ่ะ ลองไปดูวิธีการใช้ <laughs> อันนี้นะคะเป็นตาราง tense ที่ทุกคนจะต้องจำให้ได้นะคะ อันดับแรกนะคะหนึ่งละเราจะต้องจำนะคะ5 tense หลักนะคะ5 tense หลักนะคะ ซึ่งได้แก่ tense นี้ present simple โครงสร้างของเขาคืออะไรคะ คือประธานตามด้วยกริยาที่เติม s หรือ es ในกรณีที่ประธานเป็นเอกพจน์ เฮ้ย เอกพจน์ไง ประธานคนเดียวอยู่เงาๆ กริยาที่ตามมาจะต้องเติม s หรือ es นั่นเองค่ะ ต่อไปคือ past simple past simple past simple tense โครงสร้างอะไรนะ มาทบทวนกันหน่อยแล้ว คือประธานใช่ไหมแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้ปากกาแบตหมด ประธานตามด้วยกริยาช่องที่2นะคะ ประธานตามด้วยกริยาช่องที่2โอเค กริยาช่องที่2เนี่ยจะบอกความเป็น past หรืออดีตนั่นเองค่ะ อ่ะ tense ต่อไปคือ present continuous present continuous นะคะ continuous โอเค โครงสร้างของเขาคืออะไรคะ พร้อมกันค่ะทุกคน one two go ประธาน subject ตามด้วย verb หรือกริยา นะคะ verb to อะไรคะ to be หรือ to be คะ to be นั่นเอง verb to be และตามด้วย verb ที่เติม ing นะคะ มาดูกันนิดนึงนะคะสำหรับ tense นี้ เราเห็นเงื่อนไขของเวลาไหมคะ เงื่อนไขของเวลาคือ present present แปลว่าปัจจุบัน เพราะฉะนั้นมันจะกำหนดให้กริยานะคะที่อยู่หลังประธานหลัก เป็นอะไรคะทุกคน เป็น is am are นั่นเอง is am are นะคะ มันจะกลายเป็น subject ตามด้วย is am are ตามด้วย verb ที่เติม ing นะคะ โอเค tense ต่อไปที่จะต้องนะคะจะต้องจำให้ได้เพื่อที่จะจำ tense อื่นให้ได้นะคะ ก็คือ subject ตามด้วย will โอเคเนาะหรือจะ และก็ตามด้วย verb infinitive นะคะ inf ย่อมาจาก infinitive verb infinitive คือกริยาช่องที่หนึ่งไม่ผันนะคะ ไม่ผัน ไม่มีบัวผัน <laughs> ไม่ทำอะไรทั้งนั้น ไม่ใส่ es ไม่ใส่ ing ไม่เติม ed เปลือยๆนะคะ เปิดอกคุยกัน โอเค present perfect tense นะคะ ด้วยความที่เป็น perfect <laughs> เธอจะต้องสมบูรณ์ subject จะตามด้วย โอเค have หรือ has นะคะ และ verb 3 หรือ past participle past participle นั่นเอง โอเคเนาะ หลักการสังเกตนะคะ ถ้าตระกูล perfect จะต้องมี verb 3 หรือ past participle นั่นเอง อ่ะ โอเค เรามาทำการ featuring tense กันนิดนึง <laughs> ก็คือการกระทำ tense เนาะ เรียกว่ากระทำละกัน โอเค มาค่ะ โอเค แป๊บหนึ่งนะขอสัก tense หนึ่ง ขอสัก tense หนึ่งนะคะ เดี๋ยว K'Mai จะพา featuring <laughs> โอเค อ่ะ สมมุติว่าเราอยากได้ Future perfect continuous อ่ะ โอเค อันนี้ K'Mai แบบเขียนมั่วๆเลยนะ และเราก็จะมาลอง featuring tense กัน Future perfect con มันคือการรวมกันระหว่าง future perfect ใช่ไหม ไม่ใช่ มันคือการรวมกันระหว่าง future simple กับ present perfect con อันนี้ไม่ได้นี่หว่า อันนี้แค่เดียวไม่ได้อะ ตรงนี้ตัดละกันนะ โอเค ยกตัวอย่างนะคะ tense มาอ่ะเลือกมาสักหนึ่งอันเราอยากได้อะไร <laughs> เราอยากได้ tense อะไร โอเคครูอยากได้ future perfect อ่ะ future perfect โอเค <laughs> future perfect ใช่ไหมโอเค future perfect tense อย่างเงี้ย สมมุติว่าเราอยากได้ future perfect ละกัน เราก็จะตั้งนะคะ future simple นะคะ ไป featuring กันกับ present perfect tense นะคะอ่ะ ลองดูว่า <laughs> มันจะเป็นยังไง future simple มาค่ะ โครงสร้างคือ ประธานใช่ไหมอ่ะ เปลี่ยนสีละกัน เผื่อเราจะเห็นชัดเจนขึ้น มันคือการ featuring นะคะ การระหว่าง future simple กับ present perfect tense โอเค เราจะได้โครงสร้างของ future simple เป็น subject ตามด้วย will ใช่ไหม ตามด้วย verb infinitive หรือกริยาช่องที่ 1 ไม่ผัน ไม่เติมอะไรทั้งนั้นนะคะ มา featuring กันกับ โอเค จะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะคะ ตั้งแบบนี้ไม่ได้นะ มันจะ featuring ไม่ได้ อ่ะ future simple มันคือโครงสร้างดังนี้ค่ะ subject ตามด้วย will นะคะ และตามด้วย verb infinitive นะคะ หรือกริยาช่องที่ 1 ไม่ผัน แล้วมา featuring กันกับ present perfect นะคะ present perfect tense โครงสร้างของเขาคือ subject ตามด้วยอะไรคะ ตามด้วย verb to have ซึ่งณที่นี้นะคะ คำว่า present หรือปัจจุบันมันมากดให้ tense นี้จะต้องเป็นปัจจุบัน เพราะฉะนั้น verb to have นะคะ ความเป็นปัจจุบัน base form ของเขา ก็คือ have หรือ has นั่นเอง และตามด้วย verb ช่องที่ 3 หรือ past participle นั่นเองค่ะ มาค่ะ present perfect tense เวลาที่เราจะเอามา featuring กันนะคะ เวลาที่เราจะเอามา featuring แป๊บหนึ่งนะ เอามา featuring กัน ให้เราตั้งเยื้องเยื้องๆนะคะ ไปทางขวา โอเคเนาะ จะได้ โอเค จะได้ subject นะคะ อะไรนะ verb to have ก็คือ have กับ has ใช่ไหมเพราะว่า present ความเป็น present มากดนะคะ ให้กริยาตรงนี้ต้องเป็น have หรือ has นั่นเอง และตามด้วย verb ช่องที่ 3 หรือ past participle นั่นเอง เวลาที่เรามา featuring กันนะคะ <laughs> มันจะต้อง โอเค จับดึงลงมาเลยใช่ไหมจับดึงลงมาเลย โอเค subject นะคะ ไม่เจออะไรเลย อ่ะ จับดึงลงมา เราก็จะได้ subject โอเคเนาะ will เจอ subject นะคะ tense เนี่ย เรื่องของ tense นะคะ อะไรเป็นใหญ่ กริยาเป็นใหญ่ค่ะ เพราะว่ากริยาจะกำหนดช่วงเวลาใช่ไหมกริยาจะกำหนดเวลานะคะ เพราะฉะนั้น will เจอ subject will ชนะอ่ะไปค่ะ Verb to have ของ verb infinitive ก็คือ have นั่นเองค่ะ หรือรูป base form ของมัน และก็จะได้ verb ช่องที่ 3 ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรก็ดึงลงมาเลยเป็น verb ช่องที่ 3 หรือ past participle เพราะฉะนั้นเนี่ยได้แล้วเห็นไหมง่ายไหมคะ easy peasy ง่ายใช่ไหมล่ะ โอเค เราจะได้นะคะโครงสร้างของ subject นะคะ will have และ verb 3 นะคะ และชื่อของ tense นี้มันก็คือ future perfect tense นั่นเอง โอเคปะง่ายไหมล่ะนะคะ ลองไปทำดูนะ ว่าเทคนิคเนี้ยจะใช้ได้กับ tense ทั้งหมดนะคะใน 12 tense หรือเปล่า หรือมันจะมีบาง tense ที่มันไม่สามารถใช้เทคนิคนี้ได้ครูหมายขอใบ้ละกันนะคะ ว่ามันจะมี tense หนึ่งนะคะ สุดท้ายเลย tense สุดท้ายขวามือ <laughs> ล่างสุดมันอาจจะใช้เทคนิคนี้ไม่ได้นะคะ tense เดียว เพราะฉะนั้นหนูก็จำ 13 tense ไปนะคะ โอเคเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับฟังจนจบเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยว K'Mai จะโพสต์ไฟล์นี้ไว้ด้านล่างของวิดีโอนะคะ แล้วให้เราไปลองฝึกทำ tense ดูนะคะ อันนี้คือ tense table คือตารางการจำ tense ไปจนตายเลยนะคะ นักเรียนที่รักทุกคน K'Mai ฝากติดตามด้วยนะจ้า เรามีทั้ง Instagram ไว้แชร์ข้อสอบเทคนิคแนวทางต่างๆ ในภาษาอังกฤษนะคะ englishwithk.mai นะคะ ช่องทาง Instagram ก็มี แล้วก็ TikTok ขำๆเฮฮาปาจิงโกะนะคะ สไตล์ K'Mai เอง นั่งหัวเราะอยู่คนเดียวได้นะคะ แล้วก็มี YouTube ด้วยนะคะ ครูจะพยายามทำวิดีโอมาทบทวนเนื้อหาทางภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เนื้อหาอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างของวิดีโอเลยนะคะ ครูยินดีที่จะช่วยเหลือทุกคนให้เก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกัน Okay, thank you so much for watching this video. I'm so grateful for that. See you again next time. Bye. Mwah. <laughs>